ดีทุกคน วันนี้เป็นงาน เอ่อวันนี้เป็นงานกีฬาสีของเรานะคะ นี่มีคนสวยสวยมาก อันนี้ก็คือเรานะคะ นี่ สวยมากเลย นี่ก็ก็จะเป็นกีฬาสีของเรานะคะ เป็นเดินตามตามนำมาเยอะนะคะ นี่มีเพื่อนเราด้วย <laughs> นี่ก็จะเป็นโรงเรียนอื่นนะคะ เขาก็มา มารำนะ นี่ สวยไหม นี่ก็รำไป แล้วก็คนก็ตีกลองก็ตีไป ทุกคน
นี่
อันอันนี้ก็จะมีกี
ดรัมเมเยอร์โรงเรียน
ดรัมเมเยอร์โรงเรียนอื่นนะคะ ก็จะเป็นเด็กน้อยอนุบาลนะคะ
อันนี้โรงเรียนเราเหรอ
อันนี้ ไม่ใช่ น่าจะใช่นะ โอเคก็
มาลองดู
ก็จะไปก็จะมีคนถือถือป้ายถือถือธงด้วยนะคะ
จุ ค่ะ
นี่ก็เป็น
นี่ก็คือโรงเรียนเรา
ชุดยูนิฟอร์ม
เป็นโรงเรียนเรา
เรานะคะ
มันคือโรงเรียนเรานี่แหละ
ชุดยูนิฟอร์ม
มาเราจะเจอเรานะคะ นี่ค่ะ
นี่กลุ่มเรานะคะ
นี่ค่ะ
เห็นเราไหม
ก็
เราบ๊ายบายกันนี่ไป
เราชุดสีเหลือง
แล้วก็ไปแล้วก็วิ่งสามคนนี้วิ่งไปเดินไม่ทันเขานะคะ
คน
<laughs> แล้วก็รำแล้วก็จะมีคนรำนะ เนี่ยคนก็ตีกลองก็ตีไป อ่า
สวัสดีกล้องเลยค่ะ
เออกองอ่ะ กองกองแบบโรงเรียนอื่นนะ ไม่ใช่โรงเรียนเรา
แบบ
แล้วก็มีเขาจะมีเครื่องเสียงมาด้วย
ที่เสียง
แล้ว แล้วก็แล้วก็มีเปียโนแล้วก็
แล้วก็มีเหล่าอส
แล้ว แล้วก็มีกีตาร์
แล้วก็มีเหล่าอสมที่เดินตามหลัง
นะ แล้วก็เขาก็ก็จะเดินไปเรื่อยๆจนถึงโรงเรียน นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเลยก็จะเดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆนะ
นี่ก็เป็นอสมเยอะเลย ก็จะมีคนถือป้ายด้วย ป้ายเยอะมากเลย
คน
แล้วก็จะมาถึงโรงเรียนเราแล้วนะ
นี่ ถึงโรงเรียนเราเหรอคะ นี่
เนี่ยคนสวยมากเลย อ่ะ แล้วก็จะถือธงถือธงถือธง
ตรง แล้วต่อไปก็
แล้วถือถือธงโรงเรียนเรา
ตรงนี้คะ
อ่าก็จะเป็นกลุ่มพวกเราเอง
อืม
เราเดินไม่ทันเขา
<laughs>
เดินไม่ทันเขาค่ะ
อันนี้ก็คือนางรำ
นางรำจากโรงเรียนอื่นอ่า
แล้วก็มีคนตีกลองแล้วก็มีคนเครื่องเสียง
คนตีกลอง มันมีคนเต้นด้วย แล้วก็มีเรานะคะ เรา เราพักอยู่อ่า มีปีกด้วย
ร้อนแดดมาก คุณร้อนแดด
อันนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็เดินเดิน โอเค